สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ฉันพามาเก็บแอปเปิ้ลจ้าพี่น้องจ๋า ดูแอปเปิ้ลอย่างงามเลยจ้า ดกมากเลยพี่น้องเด้อ จากที่ฉันเก็บไปแล้วมันเบิดเนาะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ฉันก็เลยสิมาเก็บอีกจ้ะ นี่ชมบรรยากาศในทุ่งนาจ้ะ นี่ลูกงามมากเลยจ้ะพี่น้อง ดูดิ สวยสวยจ้ะ ดูลูกเขางามมากเลย อุ้ย ร่วง จะเก็บไปดองจ้ะพี่น้อง เยอะมากจ้ะ ฉันก็สิเก็บต้นละนิดละน้อยนะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเธอเยอะมาก ดูดิ อะไรจะดกปานนี้ พอเราดองแล้วกินเบิดก็ค่อยมาเก็บใหม่เนาะพี่น้องจ๋า เพราะว่ามีโอกาสเก็บได้อีกหลายรอบอยู่จ้ะ ดูอีกต้นหนึ่ง ไปอีกต้นหนึ่งพี่น้องจ๋า ตามต้นนี้ก็ดกมากเลยจ้ะ ดูต้นนี้แดงเต็มเลย ชิมหน่อย เนี่ย ต้นนี้อร่อย ลูกเล็กแต่เขาจะอร่อย อร่อยจริงๆ ด้วย แดงเต็มเลย เฮ้ย ฉันจะเก็บต้นนี้ละจ้า แตกมาแล้ว นี่ลูกแดงๆ เลย อร่อยนะจ๊ะเนี่ย เห็ดไม่มีก็เก็บแอปเปิ้ลไปดองจ้า เพราะว่าต้นเนี้ยเขาอร่อย ไปกินสดก็ได้ ดองก็อร่อยจ้ะ มีพี่คนหนึ่งบอกเป็นหยังคือบ่เก็บมาหลายๆ มาดองไว้หลายๆ จ้ะพี่น้องจ๋า เขาอนุญาตเก็บพอกินเด้อจ้ะพี่น้อง เขาบ่ให้เก็บหลายจ้ะ เขาก็เก็บ ขยันมาเก็บเอา นี่ ลูกสวยๆ เราก็จะเอาไปดองนะจ๊ะ ว้า เนี่ย อร่อยมากเลย ลูกเล็ก ฉันชอบต้นนี้แหละ เพราะเขาอร่อยแล้วไม่สูงด้วย ฉันเก็บได้ แดงงาม จิ๋วแต่อร่อย ต้นอื่นยังเขียวอยู่เลย ของฟรีในประเทศเยอรมันนะจ๊ะ เก็บกินได้จ้ะ แอปเปิ้ลข้างทาง แต่เราก็เก็บพอกินนะจ๊ะ นี่ ฉันไปหาเห็ดแล้วมันบ่ได้เห็ดอะพี่น้อง เรามาเก็บแอปเปิ้ลกันดีกว่า ปีที่แล้วได้เก็บไปได้เห็ดช่วงนี้ ปีนี้ไม่ได้เก็บเลยจ้ะ มีแต่เห็ดนิดๆ หน่อยๆ เท่านี้เอาไปดอง อร่อย ฉันไปดองรอบนั้นมันหมดแล้ว เอ้ย มาเก็บใหม่จ้า ขอลูกสวยๆ แล้วกัน อ่ะ ไปดูต้นอื่นมั่ง ดูต้นอื่นมั่งนะจ๊ะ แต่ต้นเนี้ยอร่อย อร่อยจริงๆ เจอละ ลูกแดงๆ เห็นเปล่าจ๊ะ โอ้โห ต้นนี้ดกมากเลย ปะติโถ ดูสิจ้า เนี่ย แอปเปิ้ล ต้นเล็กๆ แต่ดกมากๆ เลย ดูพี่น้อง เอ๊ะ เขียวอือเลยจ้ะ มันเขียวอยู่ ก็เก็บได้ถึงเดือนตุลาน่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็เก็บไปดอง เฮ้ย สวย นี่นี่นี่ ลูกสวยมาก นี่ ว้าว เอาลูกสวยๆ นี่แหละ นี่ โห ดูผิวเขาสวยมากเลยอะ ถ้าเขาสุกเต็มที่แล้วพี่น้องจ๋า เขาก็จะมีรส โอ้ย เขาขี่ม้าสวยมาก นี่ดูดิลูก ถ้าสุกเต็มที่พี่น้องจ๋า เขาก็จะมีรถมาเก็บ มาเก็บ เพื่อเขาจะเอาไปเฮ็ดน้ำผลไม้นะพี่น้อง แต่ตอนนี้เขาก็ให้เฮามาเก็บกินได้จ้ะ เขาก็บ่ได้เก็บหลายเนาะ เฮาก็เก็บพอกินจ้ะ อู้ย ลูกสวย ฉันอดใจบ่ได้ นี่แหละเอาไปดอง งาม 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 ลูกสวยสวย ดกมากเลยจ้ะ นี่ วันนี้สามีไม่ได้มารับนะพี่น้องจ๋า แล้วไปเสียไปหลายบ่ได้จ้ะ มันหนัก เลือกเอาแต่ลูกสวยๆ จ้ะ นี่ นี่ดูต้นนี้สิพี่น้อง ต่ำๆ หนึ่งจ้ะ ว้าว ขอชิมหน่อยนะจ๊ะ รสชาติเป็นไง ต้นนี้ก็สวย ต้นนี้สวยจ้ะ ขอชิม ต้นนี้ก็อร่อย รสชาติแบบนี้ ดองแซ่บพี่น้อง หรือเอาไปตำ แซ่บแซ่บ แซ่บรอบเพื่อให้มาเก็บมันสิฝาด เก็บไปจักหน่อย เพราะว่าฉันเก็บได้มาประมาณหนึ่งละ ลูกสวยมากเลย ลูกใหญ่มากเลยจ้ะ ดูดิ ทั้งใหญ่ทั้งสวย นี่ ดูพี่น้อง ดกมากเลย จะดกไปขนาดไหน ดูสิ โอ้ย ของฟรี ตอนเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้อง โอ๊ย เธอหลุดมาแล้ว ตอนเป็นเด็กน้อย เห็นเขาซื้อแอปเปิลมากิน พ่อแม่เพิ่นไปเมืองนอกนะพี่น้อง เพิ่นซื้อแอปเปิลเป็นลังเป็นลังมาฝากลูก โอ้ สะออนเพิ่นหลายพี่น้องจ้ะ ฉันมีโอกาสเห็นต้นแอปเปิล แล้วก็เก็บกินฟรี โอ้ย ดกมากเลยจ้ะ ดูสิ โอ้ ฝั่งนั้นยังเขียวอยู่เลย ฝั่งนี้มีแดงมั่ง ดูสิ สวยมากเลยอะ ไว้มาเก็บวันหลังก็ได้ ฉันก็คือสิพอแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มันหลายพอประมาณแล้ว เฮาก็เก็บแบบเกรงใจเจ้าของเพิ่นนะพี่น้อง เพิ่นบ่หวงก็จริง แต่เรามาเก็บ เราก็เก็บแบบ พอประมาณ เราบ่ได้เก็บหลายเกิน โอ้ย ที่ฉันมาเจอลูกนี้ใหญ่มากเลย ขอหน่อยเถอะ นี่ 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 นี่จ้ะ ดูสิ ขอหน่อยเถอะ นี่ นี่ ปัดโธ่ บุ้ง โอ้ย ดูสิ ใหญ่มากเลย ปัดโธ่ พี่น้อง เอาแมง ดูสิ ลูกใหญ่มากเลย ป๊าด ต้นนี้ลูกใหญ่คักพี่น้องจ้ะ ขอ อ่ะ จะพอแล้วก็สักหน่อยเถอะ อ่ะ ดู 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 นะ ความใหญ่ ลูกใหญ่มากเลยต้นนี้ ต้นนี้พันธุ์ใหญ่นะจ๊ะ โอ้ สุดยอดเลยจ้ะ ของฟรีเนาะ โอ้โห ดูต้น ต้นนี้พันธุ์ใหญ่ ก็เต็มอยู่พี่น้องจ้ะ โอ้ ดูดิ ดกมากๆ ต้นนี้ลูกพันธุ์เล็ก ฉันพอแล้ว มันหนักมาก เอ๊ะ ต้นนี้พันธุ์ใหญ่ โถ น้องจ๋า ดูต้นนี้ ลูกใหญ่มากเลย นี่จ้ะ ป๊าด ทั้งใหญ่ทั้งดกจ้ะ ต้นก็บ่สูง ปะโถ ดูต้นนี้ กินจะเหลือเฟือพี่น้องจ้ะ ปะโถ อากาศก็ดีดี ฝนบ่ตกจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ เป็นแถบไปโน่นเลยพี่น้องจ๋า นู่น ยาวไปโน่นเลยต้นแอปเปิ้ล ดูพี่น้อง นู่น ยาวไปโน่นเลยจ้ะ พอลูกนี่ก็ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่พี่น้อง ดูลูก ดูลูกนี่จ้ะ ดูลูกนี้สิจ้า นี่พี่น้อง ลูกใหญ่ค่ะ นี่จ้ะ ปัด อันร่วงก็มี อันร่วงมันเน่า วันหลังเขาสิเก็บเอาแต่ลูกร่วงเลยพี่น้อง เพราะว่าเขาคิดว่าลูกร่วงมันสุก มันแก่เต็มที่แล้วพี่น้อง เก็บไปจ้ะ บ่ได้ย่างไกลมาก ไกลมากเลยจ้ะ ยังบ่สุดเลย ดกคัก พูดอะ พูดอะ มาดูต้นนี้ยิ่งดกคักพี่น้อง ป๊าด ต้นนี้แซ่บเลยนี่ฉันว่า ว่าฉันจะเคยกิน ลูกนี้ยางงามเลย ฉันจะสิเอาได้ สูง มันสูงพี่น้อง โอ้ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า พอแล้วจ้ะ ได้แอปเปิลพอแล้วก็สิกลับบ้านแล้วจ้ะ ชมบรรยากาศกลางทุ่งนา นี่จ้ะ บ้านฉันก็สิมีทุ่งนาของประเทศเยอรมันพี่น้อง ปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวโอ๊ต ปลูกทุกอย่างหมุนเวียนกันเนาะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม เข้ามาติดตาม เข้ามาให้เป็นกำลังใจกันด้วยจ้า